สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะฮะททบ.5 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็พาคุณผู้ชมมาที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 นะครับตลาดรถปิกอัพน่าสนใจนะฮะสำหรับในปีนี้นะครับหลังช่วงวิกฤตการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ยความต้องการเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็บริษัทรถยนต์ก็เพิ่มรุ่นใหม่ๆ มาสู่ตลาดมากมายทีเดียวนะครับและโดยเฉพาะกับทาง Isuzu นะครับเราก็ต้องแวะมาสนทนากันครับสำหรับทางผู้บริหารนะครับส่วนจะมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
เมื่อปลายปีที่แล้ว Isuzu ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งรถปิกอัพ Isuzu D-Max แล้วก็รถอเนกประสงค์ Isuzu Mu X นะคะ และได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากตลาดจนกระทั่งถึงในขณะนี้นะคะ วันนี้เราจึงนำรถทั้งสองรุ่นมาจัดโชว์ไว้ที่งาน MOTOR SHOW นะคะ ทั้งหมด 14 คันค่ะ โดยเป็น Isuzu D-Max 9 คัน และ Isuzu Mu X 5 คันค่ะ ในบรรดา 14 คันนั้นมีรถ 4 คันที่แต่งพิเศษนะคะ เป็น Isuzu V-Cross 4x4 2 คัน Isuzu Mu X 1 คัน แล้วก็ Isuzu D-Max Space Cab 1 คันค่ะ จะแนะนำภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่แบบ teaser นะคะ ของ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ตัวจริงทุกเส้นทางนะคะ ชุดแรกจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน และชุดที่ 2 จะเริ่มวันที่ 17 เมษายน ทั้งทางทีวีและทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ